สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับนำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ทุกท่านก็ทราบดีนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ระบาด ร้านรวงก็ถูกปิดไปหมดนะครับ คนก็ไม่ได้ไปทำงานก็ขาดรายได้กันนะครับ ดังนั้นนะครับทางธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเชื่อนะครับ เพื่อเยียวยาประชาชนนะครับ ให้ประชาชนกู้ได้รายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อช่วยบรรเทานะครับ ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ หลังจากที่โควิดระบาดอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ทางช่องก็ได้นำข้อมูลมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับผม นายวิทัยนะครับ รัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ เปิดเผยว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ธนาคารจะเปิดให้ลูกค้าแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้เงินต้น ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติหลักการในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ ขณะเดียวกันช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ธนาคารจะเปิดให้ลูกค้าของออมสิน ที่มีแอปพลิเคชัน MyMo และมีความต้องการสินเชื่อนั้น สามารถ ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดได้นะครับ ซึ่งวงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท สามารถกู้ได้สูงสุด รายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม ปีนะครับ ปลอดการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน หก เดือนนะครับ หมายความว่าถ้าเรากู้ผ่านนะครับ ก็ หก เดือนแรกเราไม่ต้องผ่อนนะครับ นายวิทัยยังกล่าวอีกว่านะครับ เราจะทยอยเปิดให้ลงทะเบียน ขอสินเชื่อเป็นระยะระยะ ซึ่งระยะแรกเราจะเปิดให้ลูกค้าของออมสินที่มีแอป MyMo จำนวน เก้าจุดสอง ล้านคน เข้ามาขอสินเชื่อผ่านแอปก่อน จากนั้นจะให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม และระยะถัดไปก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศที่ไม่มีแอป MyMo เข้ามาลงทะเบียนนะครับ โดยวิธีดังกล่าวจะป้องกันระบบในการลงทะเบียนไม่ให้แอป MyMo ล่มนะครับ และป้องกันการเดินทางไปที่สาขาของธนาคาร ซึ่งจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิดด้วยนะครับ แล้วออมสินก็จะดำเนินการคัดกรองคุณสมบัติตามเงื่อนไขการให้สินเชื่อต่อไปนะครับ สำหรับสินเชื่อดังกล่าวนะครับจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้หนึ่งล้านรายนะครับโดยที่ผ่านมาออมสินก็ได้ออกโครงการสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทซึ่งรูปแบบเหมือนกันกับสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะครับสามารถปล่อยสินเชื่อช่วยเหลือประชาชนได้กว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านรายนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ ทางธนาคารออมสินนะครับจะให้ผู้ที่มีแอปของธนาคารอยู่แล้วนะครับหรือลูกค้าของธนาคารที่มีแอป MyMo นะครับกู้ก่อนนะครับในรอบแรกซึ่งจะมีอยู่ราว เก้าจุดสอง ล้านคนนะครับแต่ใน เก้าจุดสอง ล้านคนนี้ก็คงไม่ได้ขอกู้กันทุกคนนะครับหลังจากนั้นก็จะให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับเข้ามากู้นะครับหลังจากนั้นรอบที่สามนะครับก็จะให้ประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ไม่มีแอปเข้ามาลงทะเบียนนะครับส่วนนะครับวันที่จะลงทะเบียนก็คือกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็จะเริ่มให้กู้นะครับสำหรับผู้ที่จะกู้ได้นะครับต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับได้ทุกอาชีพนะครับยกเว้นข้าราชการนะครับแต่รอบนี้ก็กู้ได้แค่หนึ่งล้านรายเท่านั้นนะครับก็คงต้องลุ้นกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะกู้เงินในครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับล่าสุดข่าวดีนะครับที่ธนาคารออมสินก็จะปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนทั่วไปนะครับและลูกค้าของธนาคารนะครับที่มีแอป MyMo อยู่แล้วนะครับให้กู้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับก็ทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ